กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะไม่ซื้อไม่เป็นไรยินดีรับทุกสายนะครับผมวันนี้ได้มาหลากหลายครับผมพระเกจิคณาจารย์นะครับมีพระสมเด็จและก็พระเลี่ยมเงินนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกนะครับผมจะเป็นนี่ครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ2482ครับองค์นี้เนื้อเก่าๆครับเนื้อเก่าๆนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับเลี่ยมแบบโบราณเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเลี่ยมแบบโบราณเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะครับดูนะครับสนิมขึ้นเต็มองค์เลยนะครับนี่ครับสนิมขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ ถือว่าผ่านสมรภูมิมาพอสมควรนะครับองค์นี้นะครับ เก่านะครับเก่าเลยนะครับเอา800บาทนะครับ800บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้เลี่ยมเก่าแบบบ้านๆเลยนะครับเลี่ยมเก่าแบบบ้านๆคลาสสิกครับนี่ครับเลี่ยมเก่าแบบบ้านๆคลาสสิกครับข้างในส่องข้างในนะครับเห็นน้ำทองกระจายเลยนะครับน้ำทองกระจายนะครับนี่ครับเลี่ยมแบบนี้ต้องมี 30-40 ปีนะครับนี่ฮะ 30-40 ปีนี่คือเจ้าของเดิมเลี่ยมห้อยมานะครับเจ้าของเดิมเลี่ยมห้อยมาเลยนะครับเอา800นะครับแบ่งปันราคาเบาๆนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับมี2องค์นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ800บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นจระเข้โทนนะครับจระเข้โทนนะครับองค์นี้นะครับจะต่อโค้ดทบนะครับแล้วก็ต่อโค้ดอุ นะครับตรงหัวนี้ทบนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น2นะครับเป็นรุ่น2นะครับจระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับรุ่น2ครับองค์นี้เอา800บาทนะครับหายากนะครับจระเข้โทนหลวงพ่อสนิทนะครับหายากเลยนะครับอันนี้เป็นรุ่น2นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับปี 2508 นะครับปี 2508 นะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยดูง่ายนะครับองค์นี้สวยดูง่ายนะครับเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมพร้อมห้อยขึ้นคอนะครับใต้ฐานก็จะอุด เขาเรียกอุดเม็ดทองแดงนะครับนี่ฮะอุดกิ่งอุดเม็ดทองแดงนะครับผมเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับนะสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับเอา 1,000 นะครับรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับออกวัดสแมขาวปี 2508 ดูง่ายนะครับเอา 1,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระกุนะครับพระกุเนื้อดินนะครับนี่ครับกุน้ำมนต์นะครับกุน้ำมนต์องค์นี้แร่ดอกมะขามสวยๆนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะพระก็ สวยดูง่ายดีนะครับสวยดูง่ายดีนะครับองค์นี้เอา800บาทนะครับ800บาทนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระกำแพงเปิดโลกพิมพ์เล็กนะครับพระกำแพงเปิดโลกพิมพ์เล็กนะครับเนื้อมันๆเลยนะครับเนื้อมันๆนะครับหายากนะครับดูง่ายๆนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆแบบนี้ฮะดูง่ายๆนะครับแร่ดอกมะขามสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เอา800บาทนะครับผม800บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับพูดไวไปไวนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนางพญานะครับนางพญาองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับก็สภาพผ่านการใช้มานะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับแต่เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านดูง่ายเลยนะครับแร่ดอกแร่เม็ดแร่ลอยๆแบบนี้นะฮะเม็ดแร่ลอยๆนะครับเนื้อออก โซนสองสีนะครับตรงโซนสองสีจะตรงเสียนตรงเกศจะออกดำๆหน่อยนะครับด้านล่างจะออกอมน้ำตาลนะครับอมน้ำตาลเนื้อมันมากนะครับเนื้อมันสวยมากนะครับองค์นี้ขอ 1,000 บาทแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับผมนางพญาพิมพ์เขาตรงนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นนี่ครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับด้านหน้าเป็นสิงงาแกะนะครับแหวกม่านเนื้อดินนะครับแหวกม่านเนื้อดินเลี่ยมแบบวินเทจโบราณนะครับเลี่ยมแบบวินเทจโบราณนะครับองค์นี้เอาเบาๆนะครับ600บาทครับผม600บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผม พิมพ์แหวกม่านอีกองค์หนึ่งมี2องค์นะครับมี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับเอา600บาทนะครับผม600บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนะครับชุดนี้สวยนะครับชุดนี้สวยมวลสารจัดจ้านเลยนะครับนี่ฮะชุดนี้สวยมวลสารจัดจ้านนะครับส่องดูจะเห็นเม็ดดำเม็ดแดงเนี่ยฮะมวลสารนะครับบางองค์เป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับ บางองค์เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับด้านข้างมีรอยปริรอยแยกนะครับด้านข้างมีรอยปริรอยแยกสวยงามนะครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์เนื้อดูง่ายๆนะครับเนื้อดูง่ายๆเก่าๆเลยนะครับอันนี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับสมเด็จมีอยู่3องค์นะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1ครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่2เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันนะครับองค์ที่2เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันนะครับสวยนะครับสวยเลยนะครับนะพิมพ์เจดีย์ชุดนี้สวยทุกองค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2ครับองค์ที่2นะครับนี่ฮะ ก็จะมีรอยกระเทาะนิดนึงนะครับตรงเส้นซุ้มเส้นขอบนะครับตรงส้นซุ้มเส้นขอบนะครับเห็นเนื้อมวลสารข้างในเลยนะครับ เห็นเนื้อมวลสารข้างในเลยนะครับเนื้อแก่งหนึกนุ่มนะครับ เนื้อแกร่งหนึกนุ่มนะครับสวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม 1,000 บาทครับ 1,000 บาท นะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับนะองค์ที่3องค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อออกแห้งๆนะครับหนึกนุ่มนะครับเนื้อแห้งๆแต่หนึกนุ่มนะครับด้านข้างก็จะมีรอยปริรอยแยกแบบนี้เลยนะครับเม็ดมวลสารสวยๆนะครับเม็ดมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับดูง่ายนะครับชุดนี้นะครับสมเด็จนะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมองค์ที่3ครับผม 1,000 บาทนะครับ พูดไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงต้องขออภัยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรูปเหมือนไม้โพแกะหลวงปู่ทิมนะครับรูปเหมือนไม้โพแกะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับต่อโค้ดศาลานะครับน่าจะเป็นพวกไม้ตะเคียนไม้อะไรนะครับแล้วก็มีต่อโค้ดเลข3นะครับมี2องค์นะครับมี2องค์นะครับรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้เอาองค์ละ500บาทนะครับเอาองค์ละ500บาทนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้มี2องค์นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นชินราชอินโดจีนนะครับชินราชอินโดจีนนะครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับน้ำทองกระจายนะครับน้ำทองกระจายเนื้อหาสวยเลยนะครับอันนี้เอาองค์ละ800บาทนะครับ800บาทนะครับนี่องค์ที่1ครับองค์ที่1นะครับ800บาทนะครับมีอยู่3องค์นะครับต่อไปองค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับนี่ครับน้ำทองกระจายนะครับน้ำทองกระจายนะครับ ส่องดูนะครับตามซอกจะเห็น ขึ้น สนิมต่างๆนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมเอา800นะครับต่อไปองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่3ครับ องค์ที่3นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นพระรอดนะครับพระรอดชุดนี้นะครับเนื้อจัดนะครับเนื้อจัดแล้วก็สวยพิมพ์สวยนะครับแต่ว่าก็ตามสภาพผิวเปิดหน่อยนะครับผิวเปิดหน่อยนะครับดูนะครับส่องดูเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับเนื้อแกร่งหนึกนะครับเนื้อแกร่งหนึกนะครับอันนี้จะเป็น พิมพ์กลางนะครับพระรอดพิมพ์กลางครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1นะครับอันนี้เอา 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับพระรอดพิมพ์กลางครับผมองค์ที่1นะครับพระรอดชุดนี้สวยนะครับนะเจ้าของเขาใส่กล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะใส่กล่องกำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์ที่1นะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ คือพระจะสภาพใช้นะครับพระสภาพใช้แต่เนื้อละเอียดนะครับเนื้อละเอียดนวลตานะครับเนื้อละเอียดนวลตาสวยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่2นะครับ 1,000 เช่นกันนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ มีองค์ที่3จะเป็นพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับ เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงหายากนะครับเนื้อแดงหายากนะครับนี่ฮะดูเม็ดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อแดงนะครับผมเอา 1,000 นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ องค์ที่4องค์ที่4จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออก เขียวๆสีพิกุลนะครับเนื้อดูง่ายนะครับเนื้อดูง่ายนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับองค์ที่5จะเป็นพิมพ์ต้อนะครับองค์ที่5นี่ครับ พิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อเนื้อละเอียดยิบเลยนะครับเนื้อละเอียดยิบนะครับคือพระสภาพใช้นะครับนี่ฮะแต่ว่าดูง่ายเลยนะครับเนื้อแก่ง เนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่งแห้งเลยนะครับเนื้อแห้งแห้งเก่านะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผม 1,000 นะครับ 1,000 นะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ องค์นี้ก็คือสภาพใช้เลยนะครับสภาพใช้เลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยนะครับเนื้อละเอียดสวยเลยนะครับเนื้อละเอียดสวยเลยนะครับนี่ครับผม อันนี้องค์ที่6นะครับดูง่ายดีนะครับเอา 1,000 นะครับผม ถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพร้อมตลับนะครับเป็นตลับเงินนะครับเป็นตลับเงินองค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับเนื้อจัดนะครับเนื้อจัดแก่งแห้งเก่าเลยนะครับเนื้อจัดแก่งแห้งเก่านะครับ พิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับตลับไม่มีสลักนะครับพี่ๆนะครับตลับเก่าสลักหายนะครับต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งครับอีกองค์หนึ่งก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับเนื้อแกร่งเลยนะครับเนื้อแกร่งเลยนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นจอบนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ฮะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินสวยๆเลยนะครับอันนี้เอา800 บาทแล้วกันนะครับ800 บาทครับผม มีอยู่3องค์นะครับมีอยู่3องค์นะครับอันนี้องค์ที่2ครับผม อันนี้องค์ที่2ครับผม800นะครับต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ800 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้เอา500นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับมี2เหรียญนะครับ มี2เหรียญนะครับนี่เหรียญที่2ครับ อันนี้เหรียญที่2นะครับเอาเหรียญละ500 บาทครับผมเหรียญละ500 บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นพระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณชุดนี้สวยนะครับ ลงรักนะครับลงรักนะครับมีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตานะครับแขนมีจุดนะครับเนี่ยแขนมีจุด3จุดนะครับตามตำราเลยนะครับแขนมีจุดตามตำราเลยนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1ครับเอา600บาทแล้วกันนะครับ600บาทองค์ที่1ครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์ครับผม600บาทองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3ครับไปไวหน่อยนะครับอันนี้องค์ที่3ครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่4ครับผมอันนี้องค์ที่4นะครับ อันนี้องค์ที่4ครับผม800นะครับต่อไปองค์ที่5ครับผม อันนี้องค์ที่5นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่6ครับผม อันนี้องค์ที่6นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับองค์ที่7สวยมีหน้ามีตานะครับสวยมีหน้ามีตานะครับอันนี้องค์ที่7ครับผมเอาองค์ละ800นะครับผมต่อไปองค์ที่8ครับ องค์ที่8นี่ครับผม800บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้เลี่ยมจับขอบจับผิวนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์ที่1นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะสองชายนะครับพิมพ์ขี้ตาสองชายเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เอา800แล้วกันนะครับราคาแบ่งปันครับ800บาทครับผม ต่อไปองค์ที่2นะครับจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมพิมพ์สวยนะครับพิมพ์ นิยมนะครับเนื้อนี้พิมพ์สวยนะครับนะดูนะครับ ขึ้นสนิมขุมสนิมตีนกานะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมเลยนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม800บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3องค์นี้ก็สวยนะครับขึ้นพายเงินสวยๆเลยนะครับนี่ฮะขึ้นพายเงินสวยๆเลยนะครับ ขึ้นพายเงินทั่วองค์เลยนะครับขึ้นพายเงินทั่วองค์นะครับมีลายตามุ้งนะครับมีลายตามุ้งคาบเบ้าดินไทย นะครับเดิมๆนะครับนี่ฮะอันนี้องค์ที่3ครับผมองค์ที่3นะครับ800บาทครับผมราคาแบบเบาๆนะครับต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นี่ฮะ องค์นี้ก็พิมพ์สวยคมนะครับพิมพ์สวยคมครับ800นะครับต่อไปองค์ที่5ครับองค์ที่5องค์นี้เนื้อออกสำริดเงินเลยนะครับองค์นี้เนื้อออกสำริดเงินเลยนะครับองค์ที่5นะครับ800บาทครับ ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับองค์ที่6เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ800บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่7นะครับองค์ที่7องค์นี้สวยครับองค์นี้สวยนะครับขึ้นพายเงินทั้งองค์นะครับองค์ที่7นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ห้วยเขนนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนะครับเขาเรียกพิมพ์เล็กนะครับเอาองค์ละ600บาทแล้วกันนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1ครับผม600บาทนะครับต่อไปองค์ที่2นะครับองค์ที่2ครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม600นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับ สวยนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนชุดนี้สวยเลยนะครับผิวออกลมน้ำตาลดำๆนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม600บาทครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่องค์ที่4ครับ600นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับผม อันนี้องค์ที่5ครับ พิมพ์เล็กนะครับองค์ที่5นะครับ ต่อไปพิมพ์เล็กองค์ที่6อันนี้องค์ที่6ครับ องค์ที่7ครับองค์ที่7สวยทุกองค์นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับองค์ที่8นี่องค์ที่8นะครับผม ต่อไปองค์ที่9ครับ นี่องค์ที่9นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่10ครับ อยู่10องค์นะครับหลวงพ่อเงินห้วยเขนพิมพ์เล็กนะครับ10องค์นะครับ องค์ละ600นะครับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระแก้วนะครับกุฮอดนะครับเนื้อออกสีบุตราคำนะครับอันนี้เอา500บาทเดียวกันนะครับมา500บาทนะครับมีอยู่5องค์นะครับนี่องค์ที่1ครับ500นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผมนี่องค์ที่2ครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม500ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับ สวยทุกองค์นะครับนี่องค์ที่3ครับผม500นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4อันนี้องค์ที่4ครับผม500บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม500นะครับราคาเบาๆแบ่งปันนะครับผมต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นตะกรุดนะครับอันนี้มาแบบถักเชือกเลยนะครับถักเชือกนะครับเหมามาใหม่นะครับตะกรุดคู่ชีวิตนะครับหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังเป็นอั่วทองเหลืองนะครับอู่ทองเหลืองนะครับถักเชือกสวยเลยนะครับแบบถักเชือกมีอยู่5ดอกนะครับอันนี้เอาดอกละ500บาทนะครับ500บาทนะครับ500บาทนะครับแล้วก็ จะมีเป็นแบบเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้ไม่ถักเชือกนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าๆไม่ถักเชือกนะครับจานหน้าจานหลังนะครับจานหน้าจานในนะครับจานในจานนอกนะครับพูดผิดนะครับจานในจานนอกนะครับ มีอัวแบบนี้เลยนะครับมี5ดอกเหมือนกันนะครับเอาดอกละ500บาทนะครับ500บาทนะครับ500บาทนะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งจะเป็นนี่ฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับอย่างนี้ก็สวยนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ500บาทนะครับผมถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับเนื้อดินหลวงพ่อปานชุดนี้สวยมากนะครับ เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับเนาะผงอุดยังอยู่นะครับผงอุดสวยๆนะครับผงอุดสวยๆนะครับเอาองค์ละ500บาทแล้วกันนะครับหลวงพ่อปานนะครับ พุทธคุณค้าขายดีนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1ครับพิมพ์ขี่ไก่ครับผมองค์ที่1นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับไก่หางพวงนะครับเนี่ย ไก่หาง3เส้นนะครับพูดผิดนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับนี่องค์ที่3ครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม ต่อไปองค์ที่4นะครับวันนี้ได้แต่พิมพ์ขี่ไก่มานะครับอันนี้องค์ที่4ครับผม นะ ต่อไปองค์ที่5นะครับ ผงอุดยังอยู่ทุกองค์นะครับผงอุดยังอยู่ทุกองค์นะครับนี่องค์ที่5ครับผม500บาทนะครับต่อไปองค์ที่6อันนี้องค์ที่6ครับผม500นะครับนี่ฮะผงอุดสวยๆนะครับ ต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7 500บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่8นะครับ องค์ที่8ครับ500บาทครับ ต่อไปองค์ที่9นะครับองค์ที่9นะครับ องค์ที่9ครับผม500นะครับ ต่อไปองค์ที่10นะครับ นี่ฮะองค์ที่10นะครับสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับมาดูเป็นพระเลี่ยมเงินนะครับพระเลี่ยมเงินนะครับเอาราคาพิเศษนะครับองค์ละพันเลยนะฮะอันนี้องค์ที่1ครับผม พระเปิมนะครับพระเปิมลำพูนครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับเนื้อขาวกูดอนแก้วนะครับเนื้อขาวกูดอนแก้วครับ 1,000 นะครับ ต่อไปนะครับพระเปิมอีกองค์หนึ่งครับสวยๆครับ 1,000 บาทครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดครับองค์ที่4นะครับพิมพ์กลางนะครับกรรมการปิดทองครับ 1,000 นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อว่าน2497ครับองค์ที่5ครับ องค์ที่5ครับผม 1,000 นะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับนี่องค์ที่6ครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่7ครับวัดพระโคะครับ ปิดทองนะครับอันนี้องค์ที่7 1,000นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับ อันนี้องค์ที่8นะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปองค์ที่9ครับผม เป็นพระมเหสวนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับในองค์ที่9นะครับ ต่อไปองค์ที่10นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับองค์ที่10ต่อไปนะครับ11นะครับหนุมานงาแจะครับ เอา 1,000 นะครับราคาเบาๆนะครับต่อไปองค์ที่12ครับผมเต่าหลวงพ่อเงินครับ 1,000 ครับ ต่อไปองค์ที่14นะครับ13นะครับ พระรอดนะครับมหาวันนะครับพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ 1,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระผงวัดปากน้ำนะครับนี่ฮะพระผงวัดปากน้ำนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับพร้อมกล่องเดิมพร้อมรูปนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะ อันนี้มีแบ่งอยู่ประมาณ15องค์นะครับ15องค์นะครับอันนี้เอาองค์ละ400บาทแล้วกันนะครับมีอยู่15องค์นะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเพราะจะมีแบบรูปขาวดำกับรูปสีแบบนี้นะฮะ รูปขาวดำกับรูปสีนะครับ มีอยู่ประมาณ15องค์นะครับเอาองค์ละ400นะครับ400นะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม